สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ สินอนแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ลงคลิปหลายหลาย <laughs> Say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
Yeah เราจะให้ลูกขึ้นไปนอนแล้วล่ะค่ะเดึกแล้ว คืนวันเสาร์ให้นอนเดึกได้อยู่คืนวันเสาร์เบิ่งหนัง Star Wars.
The Force
What Star Wars?
The Force Awakens.
Yes, The Force
Awakens.
Awakens. มื้ออื่นแม่ก็สิไปเฮ็ดงานค่ะ แต่ว่าเขาอยู่กับพ่อเลิก3 ทุ่มพุ่นละโซฟี say ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
It mean good night. I'm gonna go to bed now, okay? Don't too close, please. Don't too close, please.
This is my Minnie Mouse toy.
Yeah. ไปนอนก่อนนะคะ เสียไปนอนก่อนนะคะอาเซนนอนหลับ
นอนหลับ
ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
Just have a good sleep tonight. ราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
I love you, world.